แล้วฮะพบกับ Buffalo Lord นะฮะเหมือนจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะฮะ Wild Card ฤดูหนาวฮะเหมือนจะแจกฟรีด้วยนะเนี่ยแคปเดวิยาพอลสโคเดียบี้ดีอาร์สบูโน่กิมาไลส์ลาสลิเคนไหมใช่เลยฮะของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะฮะคาร์ลัมวิลสันดุมฟรีโอ้มีแต่ตัวดีๆนี่เอเดล่าดักกลาสหลุยมูลเลอร์โอ้โหตัวตำนานก็มีนะฮะไปเดี๋ยวเรามากดกันเลยนะฮะ มาลดินี่ เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันปุสกัสกาลินชาโอ้โหมันได้ใช่ไหมมันได้หนึ่งในนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวดีหรือเปล่าครับสาธุ99ก่อนนะฮะอธิษฐานว่ามันจะได้ตัวดีนะตัวที่เราอยากได้แล้วมันก็จะได้นะครับผมไปฮะ4แสงนะฮะ ขออนุญาตไม่กดค่ามา1แสงไปแล้วฮะ1แสงนะฮะ2แสงครับผมเอ้ย ขอได้ ใครดีปะใครก็ได้อะตำนานอะสักตัว3อะตำนานฮะ อยากได้คลิปนี้สั้นๆนะฮะมาฮะ4ฮะไปฮะ สาธุ99เอาว่ะ ฝรั่งเศส ST ตำนาน เอ้ยปาแปงไอ้ขายวะ 13M ขายไม่ได้ด้วยไหน ไปดูกันดีกว่าฮะว่ามันเป็นอย่างไรนะตัวนี้นะกองหน้าเหรออยู่ไหนวะดีนาตาเล่ปาแปงเก่งไหม82โอ้ skill 3ดาวไม่เก่งนะฮะ <laughs> สู้ชิโนล่าผมไม่ได้ฮะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะยังไงก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวเล่นแรงซะหน่อยแล้วกันนะฮะ 940,000 ครับตอนนี้ฮะมาฮะเช้าเช้านะฮะ9โมงกว่าๆฮะอากาศดีๆครับวันนี้เจอ 960,000 ฮะบรูซแมนยูเจอเรอัลมาดริดนะฮะเหมือนจะกระตุกนิดๆนะเดี๋ยวย้ายที่เล่นก่อนให้มัน ใกล้ Wi-Fi นิดหนึ่งนะฮะ41212เนโร่ฮะ ด็อกบาร์คู่ชิโนล่าครับ อ้าวอีกแผนหนึ่งเหรอฮะไม่ได้ดู มาฮะ วิเอร่าเอ้มุมกล้อง3โอเค เนี่ยฮะกระตุกนิดนึงนะฮะ ชัวเมนี่ส่งมาจูดเบลลิงแฮมแล้วยกมาฮะ ได้อยู่ครับคาร์ลอสอัลเบโตฮะ อิซักฮะโคตรเก่งเลยนะกองหน้าตัวนี้ ยกบอลข้ามฮะ โซคาเตสแล้วชิโนล่าฮะ โซคาเตสมา ลุดกริดฮะไปแล้วฮะ ไม่ส่งนะฮะโอ้โหทำทางฮะตีรถเปล่า มาเซอุสโอ้โหโดน ลูกนี้ แท็กอ้าวจ่ายอย่างนี้ฮะ ตัวเราเป็นรองนะฮะก็ต้อง ค่อยๆเล่นนะฮะ ชิโนล่ากระชากบอลขึ้นมาฮะแล้วโดนปิดฮะ ไปไม่ได้ครับต้องม้วนกลับหลังนะ ม้วนกลับหลังนะมันแน่นนะฮะมันแน่นนะฮะ มันแน่นจริงนะฮะ โซคราเตสฮะ อ้าวโซคราเตสไปแล้วฮะ ด็อกบาฮะลูกนี้ด็อกบาอุ้ย ไม่เข้าอ้าวเป็น corner ฮะมาซีเว่นเจอหลาดแล้วด็อกบาเรียบร้อยฮะโอ้โดนกระแทกนะเอาไม่อยู่นะ รถถังฝั่งทนนะฮะ ดีดีเย่ด็อกบา โอ้ดูชนนะดูโดนชนก่อนนะตึงๆโอ้โห อยู่ตรงนั้น4ตัวเอาไม่อยู่ โอ้ย นี่ทั่วปฏิถังฮะ เฟรดิโกเคียซ่าเคลียร์มา ชัวเมนี่ซัมบอต้าแล้วโดนลูกุลิตฮะ เกือบได้ฮะแต่ไม่ได้คิมมินแจ ซาลิบา มาที่วินิซุสจูเนียร์เราลั่นนะโอ้โหแตะหลอกฮะ สุดอะลูกนี้แล้วไวโลโอมันตินโอ้ย งงเลยฮะผมอะงงฮะ ดักทางไปอีกทางนึงฮะ กุลิตฮะแล้วกดบุกขึ้นมา ชิโนล่า โซคราเตส โอ้โหแล้ว แย่งบอลแบบกด hard tackle ฮะ โอ้โหฮะเป็นไงเคียซ่าถึง โอ้ นาทีที่12ครับน่าจะบุกได้อีกครั้งหนึ่งนะ เอาเฮ้ยออกปะเนี่ย มาละโซคราเตสฮะนาที45แมทธิอุส ชิโนล่าแล้วแทงมาเจอหลาดแล้วด็อกบายังไง ด็อกบายังไงเสา สอง กุลิตโอ้โหไม่ได้ฮะ รุ่มดอนดอนนะเราหมดเวลาฮะครึ่งแรก โอเค หลังจากที่เปิดได้ปลาแปงไปนะฮะก็มาเล่นแรงตอนเช้าๆ 940,000ครับตอนนี้ก็เจอ 960,000ฮะ ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ แต่พอเล่นแล้วมันสนุกนะเกมเนี่ยแต่เล่นมากๆมันก็หัวร้อนนะฮะ ผมไม่ชอบหัวร้อนอ่ะ ขี้เกียจ อ้าวแล้วกระตุกฮะ กระตุกฮะส่งไม่ได้ฮะท่านผู้ชม มิซูจูเนียร์โอ้กระตุก เอาละฮะเรากลางๆโล่งฮะ ลูกนี้ประตู เจแดนพิกฟอร์ดฮะ กุลิตเอ้าจัดงานครับ ออกแกไน <laughs> เอาบ้า แล้วกุลิตมา โอ้ยโดน pressing ฮะ โดน pressing โดน pressing มาฮะเจอลาด แล้วยกกลับมาแล้วกุลิตทำไง โอ้โหปิ้ว ชิโนล่าฮะ ม้วนกลับมาฮะ อ้าวไม่เข้าอย่างนี้ชิโนล่า โอ้เขาสวิตตัวไม่ทันฮะลูกนี้รู้เลย สวิตตัวไม่ทันฮะ นี่ฮะ โอ้คมจัดนะ กดตั้งรับฮะ เราก็เล่นไม่ประมาทนะครับเราต้องใส่ความละเอียดลงไปในเกมหน่อยนะฮะ เหมือนของจริงนะท่านผู้ชม แท็ก ไปแล้วฮะดีเจด็อกบาร์โอ้ยคิมเป็นแจเหนียวจัง เฮ้ยวินี้โอ้โหไมโลอีกแล้ว แล้วแทงลูกนี้ ยกมา ดีเจด็อกบาร์ฮะ ไปไม่ได้ม้วนกลับมาแล้วอะไรโหมาเทอุส เฮ้ยคาร์ลอสเบโต้เหนียวว่ะ นี่ฮะแล้วชิโนล่าไม่ไปฮะ โรทามาเทอุสทำไง ยึกยักยักอยู่โอ้โหหลบทันนะ หลบทันฮะเราติด ฟรีคลิกโอ้โหไม่ได้ ฟิว มาเทอุสฮะแล้วเป็นโรลองบองฮะกระตุกนิดนึงฮะ กระตุกนิดนึงฮะ ด็อกบาร์ฮะ ด็อกบาร์ฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะดีเจด็อกบาร์ fake shot นะ2 ครั้งอ่ะดูเขาไปยิงเลย เก่งจัดนะฮะด็อกบาร์ ตั้งแต่ทีมผมมีแต่ตัวใหญ่ๆมา ด็อกบาร์จิโนล่าโซคราเตสกุลิตยังไง3-0แล้วฮะฟลุกมากเลยฮะโอเคฮะจบเกมครับก็ประมาณนี้นะครับเล่นตอนเช้านะครับก็อากาศดีๆลมดีๆฮะก็หัวสมองปลอดโปร่งโล่งสบายคิดอะไรก็ออกนะฮะเปิดได้ตัวดีครับขอให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ